จะมาสอนวิธีการใช้ Gmail นะคะ สมัครเข้าใช้ ผลิตภัณฑ์ของ Microsoft สามหกห้า หรือเราจะใช้ในกรณีการประชุมออนไลน์ ในส่วนของแอปพลิเคชัน Microsoft Teams นะคะ ส่วนลิงก์ต่างๆที่จะกล่าวถึงในคลิปเนี่ยจะ แนบไว้ใต้ใต้ วิดีโอนะคะให้คุณสามารถที่จะคัดลอกแล้วก็เอาไปวาง แล้วก็ทำตามได้เลย เดี๋ยวจะพาทำนะคะ ขั้นแรกเลยคือ เดี๋ยวขอแชร์หน้าจอก่อนนะคะ ขั้นแรกเลย แชร์ทั้งหมดไปเลย คือเราต้องเตรียม อีเมลของเรา นั่นเอง นะคะ โดย เราจะนำลิงก์ตัวนี้ เพื่อความสะดวกของทุกท่านนะคะ จะนำลิงก์ตัวนี้ไปแปะไว้ข้างล่าง ข้างล่างวิดีโอตัวนี้ เพื่อที่จะ กดคลิกนะคะ เข้าไปขอเอา Gmail ของเราไปสมัครใช้ในผลิตภัณฑ์ของ Microsoft สามหกห้า นะคะ ให้เรากดที่ Sign up ตัวนี้นะคะ for team for free พอเรากดเสร็จก็จะเข้าสู่หน้านี้ นะคะ หน้าในการที่จะเอาอีเมลที่เราจะใช้เนี่ยไปขอไปขอใช้ โดยมากก็คือมันจะมีเทคนิคแค่นิดเดียวที่จะทำให้เราสมัครผ่าน หลายท่านก็อาจจะสมัครไม่ผ่านนะคะ มีหลายท่านที่คิดว่า อ่า Gmail มันจะเป็นของ Microsoft ได้ยังไงนะคะ ก็คือเรา Gmail นี่แหละไปขอสมัครใช้ผลิตภัณฑ์ของเขา ก็เรามี Gmail อะไรแล้วก็พิมพ์ลงไป อย่างกรณีนี้ก็ใช้ Gmail Gmail นี้ที่สร้างขึ้นมา นามสกุลเป็น Gmail นะคะ พอเสร็จแล้วเราก็กด next ถ้าเป็น เอ่อ Hotmail หรือว่าเมลของ Microsoft เนี่ยขั้นตอนก็จะลดลง แต่ถ้าเป็น Gmail ก็จะมีขั้นตอนในการยืนยันตัวเองเพิ่มขึ้นมาในการส่งรหัสไปที่ อีเมลนะคะ เขาก็จะถามว่าเราเนี่ยจะสมัครใช้ Microsoft Teams นะคะ Microsoft Teams ใน ในนามของอะไร ถ้าเป็นถ้าเป็นในนามของโรงเรียนหรือว่าเป็น หน่วยงานต่างๆเนี่ยก็คือจะยืนยันตัวเองเยอะเป็นเว็บไซต์เป็นอะไรยุ่งยากมากนะคะ ให้เราคลิกที่นี่ที่เดียวก็คือที่ for work นะคะสำหรับทำงานเท่านั้น แล้วก็กด next เนี่ย เทคนิคแรกนะคะ ต้อง for work สำหรับทำงานเท่านั้น กด next อ่า มาแล้วค่ะ เสร็จแล้วเขาก็จะให้เรา create account แล้วก็กด create ได้เลย รอสักครู่นะคะ ทีนี้เขาจะถามว่า ให้ enter password นะคะ ที่เราจะตั้งใน Microsoft Teams นี้เราก็ใส่ไป จะใส่ยังไง อ่า แล้วก็กด next ถ้าใส่เสร็จนะคะ อ่า ก็จะมีข้อมูลมายืนยันตัวเอง อันนี้พูดถึง Gmail นะ แต่ถ้าเป็น เอ่อ Hotmail หรือว่าอะไรของ Microsoft Outlook ก็จะผ่านไปได้เลย สำหรับ เอ่อ Gmail ของเรานะคะ เขาก็จะส่งรหัสยืนยัน แล้วก็ไปเปิดอีเมลมา ว่าไอ้รหัสที่เขาส่งมาให้เราอ่ะ มันคือเลขอะไร ก็จะเป็นตัวเลขสี่หลักด้วยกันนะคะ แล้วก็กดเข้าไป ของเราก็ สี่ห้าเจ็ดสี่ เนาะ ยืนยัน เสร็จแล้วกด next ค่ะ แค่นี้ไม่ยากใช่ไหม ถ้าจะลองทำดูนะคะ อันนี้ก็คือในกรณีที่การมีการประชุมที่ Microsoft เขาจะมีการ config นิดนึงว่าคนที่จะเข้าร่วมประชุมได้ต้องเป็นผู้ที่มีอีเมลของ Microsoft หรือไม่ก็สมัครเข้าใช้นะคะ อ้าว ว่าไง ยืนยันตัวเองนะคะ เราไม่ใช่ robot เนาะ พอถามว่ารวมกันแล้วได้เลขเก้า อันนี้มีใครถนัดบ้างเนี่ย ห้ากับสี่ก็คือเก้า โอเค อันนี้คือขั้นตอนยืนยันตัวเองอีกรอบหนึ่งนะคะ เลขเก้า อืม หกกับสามเป็นเก้า เลขเก้า มีอะไรอีกเนาะ อันนี้แปด ห้ากับสี่เป็นเก้า โอเค เรียบร้อยนะคะ เราสักครู่หนึ่ง ก็คือขั้นตอนเรียบร้อยแล้วนะคะ แค่นี้เราก็จะสามารถนำ เอ่อ Gmail ของเราอะเข้าไปใช้ใน Microsoft Teams ได้แล้วนะคะ ส่วนการ เอ่อ จะจัดประชุมยังไงในส่วนของ Microsoft Teams เดี๋ยวเรามาว่ากัน ทีนี้เมื่ออีเมลเราผ่านแล้วใช่ไหมคะ เขาก็จะถามว่า เออเราจะใช้ชื่อเราว่ายังไงดี ที่จะให้คนอื่นเห็นนะคะ อาจจะใช้ชื่อจริงชื่อเล่นก็ได้นะ ใส่ไปก่อน จะใช้ชื่ออะไรดีนะคะ ก็ใส่ชื่อใส่นามสกุลไปนะคะ อาจจะเป็นตัวใหม่ก็ได้นะคะ ใส่เป็นภาษาอังกฤษก็ได้ นี่ แล้วก็ถามเป็นบริษัทนะคะ หรือว่าทำงานเกี่ยวกับอะไร เป็นเจ้าของกิจการเอง ใส่ไปก่อนก็ได้ค่ะ ใส่ไปก่อน Thailand นะคะ แล้วก็ Sign up Team เข้าไป เป็นการตั้งชื่อหมายความว่า อืม เวลาเราประชุมเขาจะเห็นว่าเราชื่ออะไรแค่นั้นเองนะคะ ก็ดูไม่ยากเนาะ ดูไม่ยาก ลองดู เดี๋ยวเรา ระหว่างนี้นะคะ อันนี้อยากจะให้ทุกคนลองลองใช้ เพราะว่าตัว Microsoft เขาก็มีผลิตภัณฑ์เยอะ อีกตัวหนึ่งก็คือ Microsoft Teams นี่แหละ เพราะว่า Microsoft Teams ไม่มีค่าใช้จ่ายในการจัดประชุมออนไลน์นะคะ ถ้าคุณอยากจะได้จำนวนสมาชิกที่มากกว่า Google Meet ก็คือ หนึ่งร้อย มากกว่า Zoom ที่ต้องจ่ายรายเดือน หนึ่งร้อย Microsoft Teams ได้ สองร้อยห้าสิบ นะคะ ระหว่างนี้ก็ sign up นะคะ Start ในการใช้ Microsoft Teams เขาก็จะถามนะคะ ถามว่าคุณจะใช้ Microsoft Teams หนึ่ง หนึ่งนะคะ คุณจะดาวน์โหลดแอปลงมาใช้ในเครื่องหรือเปล่า หรือว่าคุณจะใช้ผ่านอินเทอร์เน็ตเว็บเบราว์เซอร์แค่นั้นนะคะ โอเคสำหรับเดี๋ยว stop share สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นการสอนให้ท่านนำ Gmail ของของเราที่มีอยู่เนี่ย เรานำ Gmail ของเราเนี่ยไปสมัครใช้ผลิตภัณฑ์ Microsoft Teams นะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรเดี๋ยวคอมเมนต์ข้างล่างนะคะ จะเข้ามาตอบแล้วก็แก้ไขให้ทุกคน คลิปนี้ก็สับสับตะไคร้นะคะ สับสับตะไคร้สับขาให้ด้วยข้างล่างนะคะ ติดกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ